แล้วนี่ก็คือรอยร้าวของผมกับเพื่อนบ้าน เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปรับชมกันได้เลยครับ ยาฮู โอ้โห เกิดไหนเนี่ย จังหยาด โอ้โห แล้วเมืองอะไรมันมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยวะเนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ จังหยาดกันนะครับผม เมืองเยอะมากตรงนี้ อุ๊ย ได้เฮดแมท ผมทำเตียงก่อนเลย เดี๋ยวเกิดไกล เดี๋ยวทำเตียงไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำธนูนะ อย่างน้อยๆก็มีเตียงเกิดใกล้เมือง เดี๋ยวมันต้องไปเกิดไกลนะ ผมขี้เกียจวิ่งกลับมา เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย คนตัดไม้หน้าผม ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใกล้ ไม่เสี่ยง ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรไปสู้กับเขานะ ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไข่ไก่เก็บไว้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันด้วยนะ เลี้ยงกงเลี้ยงไก่ เฮ้ย ได้ลูกซอง สวยดีอย่างนี้ นี่ไง ตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยทุกคน ตรงนี้ ถ้าเราทำบ้านแถวนี้ เฮ้ย มันมี under ด้วย มี under ตรงนี้ด้วยใช่ปะ ตรงนี้มี fishing หรือเราจะมาอยู่ ถ้าจะฟาร์มเมืองก็จะได้แค่ตรง junkyard แล้วก็ under ตรงนี้เป็นเกาะ เราจะไปติดเกาะกันไหม แต่ว่ามันก็จะฟาร์มถนนยากในตอนแรก เดี๋ยวเราทำบ้านตรงริมนี้แล้วกัน แถวๆนี้ ไป ลุย ก่อนอื่นเลยขอหาไม้ก่อน ทำธนู หาธนูมา โอ้โห มีรีวอลเวอร์กันแล้ว ไวกันมากๆเลย เฮ้ย ได้ตีนกบสวยเลยอย่างนี้ เอาไว้ว่ายน้ำ เฮ้ย ใครเขาทิ้งน้ำมันไว้วะ หาหินครับ หาหินทำลูกธนูก่อน เฮ้ย หิน เวลาหาหินจะเจอแต่เหล็ก เจอแต่ซัลเฟอร์นะ เวลาหาเหล็กหาซัลเฟอร์จะเจอแต่หิน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันหรือเปล่านะ เนี่ยดูดิ มีแต่เหล็กกับซัลเฟอร์ เอ้ย เราวิ่งเข้า fishing ไปย่อยของได้นะเนี่ย เก็บไปไว้2อันเอาไว้ทำรีวอลเวอร์นะ เผื่อเราขึ้นโต๊ะ โต๊ะหนึ่งทำรีวอลเวอร์ เอ้ย นี่ไง ได้ละ เอาไว้เรียนเลยอย่างเงี้ย 8 เมตรจะยิงคนตายไหมวะ ยิ่งยิงคนไม่ค่อยโดนอยู่ด้วยผมอะ เสียงใครตัดไม้ ไป เดี๋ยวต้องทำบ้านเก็บของไว้สักหน่อยละ ของเริ่มเต็มตัว ล้ม เต็มไปหมดเลย เต็มจนไม่รู้จะเก็บอะไร เดี๋ยวเข้าไปย่อยของเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวไปทำบ้านกัน สแคป อุ้ย 290 เลยเหรอ วิ่งไปวิ่งมา 290 ย่อยไปก่อนครับพวกนี้ ได้มา 448 แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปขึ้นบ้านกัน <laughs> มันไม่กล้าออก What's up dude? You have metal fragment?
Where you gonna go?
I want metal fragment. Can you give me? Oh, thank you bro. Where you go bro?
I don't know.
You don't know? Okay. Have a good day bro. Oh my god เซิร์ฟ นี่ไงเราสร้างตรงนี้ได้ เหมือนมีคนจะมาดักหน้าบ้านเรานะ ผมได้ยินเหมือนเสียงเดินไว้เมื่อตะเกีย ก็นี่ไงมีคนตัดไม้อยู่บนหัว นี่ไงเรียบร้อย โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำ โต๊ะหนึ่ง ใจมากไอ้หนู ไปดูไอ้นี่ดิมันอยู่บ้านไหม เหมือนจะอยู่นะ มันอยู่ เดี๋ยวรอมันออกจากบ้าน มันต้องมีคนสะดุ้งบ้างแหละวะ อุ้ย มันวางโต๊ะสองแล้วหรอ ไวจัด อู้ไม่ตาย
Wow, you're
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายเว้ย โดนหัวนะแต่ไม่ตาย เดี๋ยวถ้ามันเปิดประตูออกมานะ ปั๊ม ถ้าตายก็คือเรารวยเลย ประตูมันน่าจะบานเดียวป่าวะ โอ้โหสองบานเรียบร้อย แต่อย่างน้อยก็น่าจะได้ของตรงเนี้ย เฮ้ย กูพลาดอีกแล้ว ไปเดี๋ยวเราเอาสแคปไปเก็บก่อน
Yummy, yummy sulfur. Yes, yummy, yummy. Yes, yummy, yummy loot, loot, yes. Yummy loot, yes. Yummy, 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 yummy loot.
โอเค ได้เหล็กมานิดหน่อย แม่งย่องมาตอนไหนวะ โอ้ เหล็กกูไม่ถึงบ้านอีกแล้ว นึกว่าตัวเปล่าแม่ง ควักพิทูออกมาเฉยเลย ไอ้สัตว์นรก เฮ้ย ของกูนี่หว่า บ้านมันหลอข้างบนอะชัดเจน แต่มันไป P2 แล้วอะ วิสองตัวไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่า ผมจดชื่อมันไว้ละตอนเนี้ย บ้านข้างบนนี้ได้เลยบ้านบนหัวเราเนี่ยแหละต้องหาเหล็กเข้าบ้านอะหาเหล็กหาไม้เข้าบ้านเราก็จะไปต่อได้ครับ มาละ เจ้าบ้านออกมาละ เห็นปะเวลาที่ผมแบบว่าเดินหาคนอะมันไม่เจอคนเว้ย แต่เวลาที่ผมออกไปฟาร์มผมขุดแร่ปั๊บคนไม่มาจากไหนไม่รู้เว้ย ผมพูดผิดคำไหมอะแต่ตอนเดินหายิงคนเนี่ยไม่เจอคนเดี๋ยวคอยดูนะเพราะผมหาเดินยิงคนปุ๊บจะไม่เจอคนคอยดูเด้อ เนี่ยเจอคนอีกอะเห็นปะ เห็นปะ กี่คนเนี่ย1 2 3เห็นไหม เชื่อยัง ว่าเวลาที่ผม เดินหายิงคนไม่เจอคน แต่เวลากูวิ่งฟาร์มเนี่ยแม่งมาจากไหนวะ ฟาร์มไม่ได้เลยเฮียกูไม่ฟาร์มละกูเดินยิงคน เฮ้ยจะกดตัว R กูไปกดตัว T ตลอดเลย อยู่ไหนวะ นู่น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 ไกลๆเลย วิ่งอยู่ข้างหน้าไกลๆเลยทุกคน บ้านมันแน่เลย นั่นไงเสียงมันอยู่ในบ้าน ประตูเหล็ก มี2ก้อนเลยเหรอ สวยดิ อุ้ย ศพใครวะเนี่ย ซ่อนเสร็จเปล่าวะ ไอ้นี่ไอ้ตัวเดิม ไอ้ตัวที่ผมไปดักมันอยู่หน้าบ้านอะ <laughs> ได้เวลาขึ้นโต๊ะ2กันแล้ว P2 P2 เอ้ยจริงๆผมทำเซมิได้เลยเนี่ยใช่ป่ะ ขาดแค่เหล็กเนี่ย
No, bro, no, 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 no. Come on, bro. Don't be like that. Cycle, bro.
ย่องจะมาสับ หลังผม มาร้องขอชีวิตบ้าหรือเปล่า อาหารเพียบเลยเว้ย
20, bro, please. Thank you.
Have a good day, bro.
โอ้ ลืมไปมันต้องมีอะไหล่เครื่องยนต์ โหไม่ได้ครับอะไหล่เครื่องยนต์มา อย่าบ้า ได้เรียนไหมเนี่ย เฮ้ยเรียนอยู่ มีเสียงคนโดนบทยิงแถวนี้
Why?
แจ๋ว โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมันหลายตัวจังวะ ไปครับเดี๋ยวเรา เอารถกลับบ้านเดี๋ยวเราเอารถกลับบ้านก่อน รถเราจะพัง ตอนแรกมันไม่มี บ้านตรงนี้ไม่ใช่หรอ กระสุนกูหมด โอ้โหกระสุนกูหมดไอ้เหี้ย โอ้โหกระสุนกูหมดถ้ากระสุนกูไม่หมดนะมึงตาย ปืน มึงไม่ให้ปืนกูวะ โอ้โห เกือบ เหี้ย มันทำไมไม่ถือปืนวะ แม่งเสือกไปถือมีดผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้บ้านหลังเนี้ยไอ้บ้านที่อยู่ริมน้ำที่มีเรือจอดแน่เลย
No, please, no.
I'm friendly. I don't kill you, bro. I'm friendly. Where you hit me, bro? Hmm? Why you hit me? Why you hit me, bro? Hmm? Why you hit me? Fuck you, bitch, bro. เอ้ย เอา
Easy beach black man.
Easy bitch, easy bitch, black man. Double ต้องมางานนี้ผมต้องไปล้างแค้นมันสักหน่อย double ยังไม่ได้เรียนด้วยแล้วผมไม่ยอมไง บอกเลยว่า กี่ scrap วะเนี่ย400 scrap เพื่อคุณคนเดียว <laughs> เตรียมตัวไว้เลย มึงโดนกูแน่ เดี๋ยวเจอลูกซองตาปืนโต นี่เป็นไง กระบอกเบ้อเริ่มอ่ะ อยู่บ้านปะวะ ในบ้านโคตรเงียบเลย มันน่าจะออกไปฟาร์ม ถ้าเกิดว่าผมไปดักฝั่งทางโน้นอ่ะ มันจะเห็นเว้ยเพราะว่าตรงนั้นมันโล่ง เฮ้ยมันมามันมามันมา อู้ หู วอมีไหมเนี่ย กูอัพบ้านด่วนเลยกูอัพบ้านด่วนเลย เหล็ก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 กูอัพบ้านก่อนไอ้เหี้ย ทำประตูกาลาดด้วย เหล็กไม่พอว่ะ มันย้ายของจากเรือมาเว้ยทุกคนแล้วแบบโคตรอิน เฮ้ยมันมาดักมันมาดัก มันมามันมา โดนมันเลดได้มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผมโดนมันเลดแน่ กูอัพเป็นเหล็กไฮก่อนอะตรงเนี้ย เฮ้ยเหล็กในบ้านก็ไม่มีในนี้มีไหมเนี่ย ขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อย โหไม่มีเหล็กเลยว่าในบ้านเนี่ย พื้นใช้เท่าไหร่เหล็กไฮ ใช้25มันโกรธมันโกรธ มันโกรธผมจัดเลย <laughs> เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายไปดูข้างนอกดีกว่า ไปแล้วมันไปแล้ว เป็นไงล่ะ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับมิสเตอร์เอิร์ธ เจอลูกซองกำนันเข้าไปรู้เรื่องเลย จีบหายไม้หมดขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยมันขยายบ้านเพิ่มขยายบ้านเพิ่มต้องไปรูดต้องไปดักรูดมันอีก อย่างนี้ต้องไปรูดมันอีกผมทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน อุ๊ย โอ้ยไม่ถึง เฮ้ยมันดันมาเจอก่อนนะเย้ย จะไปดักมันสักหน่อย โอ้โหไม่ตาย
Ah, dog, ah, noob.
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย ถ้ามันไปเอาของที่เรือมันต้องออกทางนี้ ไม่ก็ทางนู้นสองทาง เฮ้ย โอ้โหอะไรวะ แม่งเสือกออกอีกทางหนึ่งประตูแม่งก็เยอะเกิน
Are you sure, bro? You wanna go right? You wanna get right?
Come on bro Come on I chill I'm chill bro Come on I want you let me Come on
Bro, you dog campus.
ไม่ได้สักอย่าง แม่งโอ้โห
มาดักข้างหน้านี่ไงแต่กูก็ออกไม่ได้เฮีย แต่เราก็ออกไปได้อะยิงได้แต่ก็ออกไม่ได้อยู่ดี บันไดมันไม่พอเว้ย เนี่ยถ้ามีบันไดเนี่ยแปะออกทางนี้ได้เว้ย ถ้าเครีบเข้ามานะ ติดคิวกี่คิวอะน้อง
อ่า
ประเด็นคือกูออกไม่ได้ตอนเนี้ย โอ้โหเฮีย กูหันไปทางอื่นพอดี
ทำไม่
อีเหี้ยเสือกวิ่งมาตอนกูหันไปทางอื่นพอดี แม่งใส่เซตเต็ม AK
ร้านค้าสปิดิโก้
ตายเหี้ยเอาไม่ตายเหรอตาย ยาตกมันอะ แต่ไม่มีบันได โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ โอ้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย AK หมดและ เซต
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราจะต้องย้ายบ้านไปที่ใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้ผมไม่สามารถฟาร์มต่อได้แน่นอนเพราะว่าไอ้บ้านราทานะมันออกมา ป่วนผมไม่หยุดยิงผมไม่หยุดเลยนะครับไม่สามารถฟาร์มตรงนี้ได้เลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายบ้านมายังเขตโซนหิมะ
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไม่มีไม้
เออ
แจเตียงให้ละ ใช่เหรอเดี๋ยวพี่ต้องยกขึ้นมาข้างบนทางนั้นนะ
จะให้คนไปเลยจะให้คนไปเลยแล้วว่ายังไง
เดี๋ยว มาเกิดนี่ก่อน
หลังจากขึ้นบ้านเสร็จผมก็รีบกลับไปขนของที่บ้านหลังเก่าต่อผมไม่ได้อัดคลิปต่อหลังจากที่ผมกำลังขับเรือนะเพราะว่ามันใช้ เวลาในการขับนานมากก็เลยไม่ได้อัดนะเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่นะแล้วทีนี้
What's up boy?
คือผมลืมกดอัดคลิปต่อประเด็นสำคัญเลยก็คือไอ้ราทามันมาดีบ้านผมครับผมก็เลยเหลือฟุตมาให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับดู
Bro, why you so poor?
ต่อว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ
Come on bro, come let me bro. <laughs> Why you stupid bro? Why you stupid? Stupid bitch bro.
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ มันคือเสียงของไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่างของบ้านเรานะครับ มันเอาธนูไฟนะยิงบิว ผมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ คือผมกะว่าจะย้ายของแล้วก็จะถอดประตูไปนะ ข้างล่างก็เลยไม่มีประตูนะ มันก็เลยสามารถที่จะไป ยิงบิวเราได้นะครับ ความซวยมาเกิดแล้วครับ มันสามารถยึดบิวผมไปได้แล้วนะครับผม มันให้เพื่อนของมัน 2-3 คนที่อยู่ด้านนอกนะ วางบิวแล้วก็บล็อกบิวบ้านผม
Why you stupid, bro? Why you oh? Why you stupid? Why are you stupid?
ผมพยายามที่จะกอบกู้ของผมคืนมานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะสู้พวกมันไหวจริงๆนะครับ
โอ้
มันมีกันหลายตัวแล้วก็อาวุธที่มันใช้ก็คือ
โอ้แมวแม่งหายอีกแล้ว
AK นะครับ มันยิงผมแค่นิดเดียว แค่โผล่หัวไป ผมก็ตุยแล้วนะครับสู้ไม่ได้เลยจริงๆ
เคปิดข้างบนหน่อยเร็วน้อง ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย พี่ฆ่ามันตายได้แล้วแต่ตอนนี้มันกำลังจะบล็อกเราเฮ้ยมันจะบล็อกบ้านเราปืนอยู่ข้างบนนะดิ โอ้จากไหนวะ
สุดท้ายผมก็ไม่สามารถจะกอบกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ มันบล็อกบิวของผม แล้วก็บล็อกประตูด้านหน้าด้านหลัง ไม่สามารถออกมาได้เลย แล้วผมก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะแทงกำแพงบ้านตัวเองออกมานะครับ สำหรับไว้นี้พวกผมก็ไม่ได้เล่นต่อแล้ว ผมมีธุระไปต่างจังหวัดพอดี สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เราไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ